สบายดีทุกท่าน
สั่งปูน
ล่าสุดนะผมก็ได้โทรสั่งปูนมานะทุกท่าน สั่งของทุกวันเลยช่วงนี้ เออ รถส่งของมาแล้ว ส่งปูนมาแล้ว ส่งสั่งสั่งก่อนที่จะออกจากบ้านเมื่อกี้นะครับทุกท่าน เขาก็มาตามดากเราเลย คุณตามาแล้ว นี่เด้อลงอยู่นี่ เอารถออกสักก้อน เอา ให้ทีมงานส่งของ ลงไว้อยู่นี่นะท่าน ลงอยู่นี่ละ เดี๋ยวมันถือฝน
ตายว่ะ ใจใจ
ผมไม่ได้มาจากกรุงเทพ
ฮะ
ฮะ
ไม่ได้มาจากกรุงเทพ
ลามาเล่นกวนคนเนาะ
ผู้ใดมาจากกรุงเทพ
อีกอีกตา
ได้เพราะโตไฟบ่อย
อยู่สิ
เจ้าสั่งมาจากกรุงเทพ
นี่อย่างกรุงเทพคอยงง นี่อย่าง รถส่งของมาแล้ว คุณตาก็มาแต่เช้า เที่ยวแรกเราบอกคุณตา โอ้เที่ยวแรก เที่ยวแรกแหกหมานมาส่งวัด
กินแล้วบอกเขาหรือท่านจะกิน
โอ้ไปทางไหนได้ขึ้นลายท่านนี่หรือว่า ยกใส่ผลิต
ป้าดอกแดง
บ่ เออ เออบอกผู้สาวซะลงปูนซะก่อน อืมโอ้คนยกนี่อายุเยอะเนาะ เออโอ้เจ้านี่ สุดยอดเลยเนาะ คนคนที่ยกของหลายได้เนี่ยเขา เออคนนุ่มๆนี่ส่วนส่วนหลายสิบกได้ยกเนาะขับรถอย่างเดียวเนาะ
เนาะ ตอนนี้บัด
เออ
ตาเหี้ยเลือละ
เดี๋ยวเราวัตถุมงคลเลย
เมื่อไหนตั้งใจตาเหี้ยได้
นี่หนึ่งท่าน
ไปหมดแล้วเขาไปอยู่แล้ว
ใหญ่ได้
คุณตาวัยหกสิบ
บ้านนอกนี่
วัยหกสิบเท่าไหร่นะหกสิบสี่ หกสิบห้า เออ
หกสิบเก้า
คุณตาวัยหกสิบเก้า นะฮะ
ค่ะ
ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกวัยสามสิบ อ่าโธ่ สุดยอดอีหลี
คุณตาไว้เดี๋ยวปีหน้าก็หกสิบแล้วตาเนาะ
โอ้อันนี้เพิ่น แบกซอยพี่น้องโอ้โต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 
กันเลยเนาะ
โอ้เอา นี่นะคุณลุงมาจะใช้เนาะนี่ครับผม
เก็บเศษครับ
มาเก็บเศษเศษขวดเนาะโอ้เอาซะนะ นี่อยู่บนขวดให้เพิ่นนะเด้อ
นี่นี่นี่
บ่รู้ว่าแม่บ้านนั้นวัดเพิ่นว่าจังไดเด้อนี่
นี่
อาจารย์บ่กล้าบอกล่วงหน้าเด้อว่าเอาไปบ่ได้ ต้องถามคุณให้วัดแม่บ้านวัดเด้อ
เอา นี่เพิ่นมาซอยยกเพิ่นมาเก็บเศษขวดพี่น้องเอ้ยก็เลยมาเห็นก็เลยมาซอยยกก็แข็งแรงคือกันได้เจ้าก็ได้เนาะ เออ พอได้อยู่
เรื่องรับงานเรื่อง โอ้บ่ได้บ่บ่แย่ง
โอ้
เอากินลงไปเลย
โอ้มันบ่แม่นเบาๆเด้เนาะ
เออเติบอยู่ได้ เออ
กินลาบอีกอยู่บ่คนงาน
รับอีกอยู่บ่คนงานน่ะ เอาแต่สูงไว้บ่ หนุ่มๆเขาบ่ยกได้เนาะ
ลุงเขา
โอ้แต่แปลกนะท่านงานหนักๆแบบนี้นะคนเฒ่ามักขนาดเลย
นี่งง เขาบ่เอาเลยเด้คนสี่สิบผมเนาะ คนเขาไปกรุงเทพบ่ได้เลยเขาบ่รับเด้อ
โอ้มันจำเป็นต้องเฮ็ดอยู่นี่ เออ เอาจากบาทมื้อนี้ ดูยอดสักก่อน
ไปนะหากไปบ่ได้พาลูกบ่ได้นี่แหล้ว
ตาลูกบ่ได้
เออ
เจ้าก็อยากไปอยู่คือกันไปกรุงเทพนะ
ไปบ่ไปหาน้องสาวมันเห็น ตั้งร้านอยู่กรุงเทพ
เออ
ไปบ่ยากดอกคุณ
เออ
ตั้งร้านซื้อทางชายขายทางนะ
หนึ่ง
ทางเที่ยวอีนี่
อะไรเติมก็อิสราเอลไหมอ่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก
มันก็มีมือกูก็เออที่ไหนลิดนู่น แซงขมูนะ
หนึ่งสองแปดหก
กรุงเทพนะ
รุ่นนี้ยังห่วงลูกอยู่บ่
เห็นไหม
อะไรเอาไปรถเดี๋ยวค่อยโอนจ่าย เออบ่มีเงินสดจ่ายเจ้าแล้วมื้อนี้ <laughs> นี่นะท่านเอ้ย โอ้แต่แกก็สู้นะ สู้สุดๆนะพี่น้องเอ้ยอายุหกสิบกว่าแล้ว หกสิบเก้าแล้ว เอออายุหกสิบเก้า หาเงิน เลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ย ลูกสามสิบ ลูกอายุสามสิบเราเคยว่าให้ฟังอยู่ เออ เอาแล้วไปแล้วบอลแล้วบอเอาขวดบ่ หืม
มากันไล่บัดนี้
อันนี้วันนี้พระอาจารย์ก็จะปูกระเบื้องนะท่านโอ้คักเลยเนาะบัดนี้เนาะ แจ๋วเลย สวยงามเลยพี่น้องเอ้ยปูกระเบื้องเข้าไปก็งามเลยบัดนี้ คักโอ้โอ้ปูนสีมัน สีออกดำๆเนาะ เดี๋ยวโอนเงินให้ร้าน ส่งของกันพี่น้องเอ้ย วันนี้ ผมก็จะฉาบของผมไปเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนพระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไปเอาแบ่งกันเฮ็ดว่างพี่น้อง ครับ ช่วงที่ว่างก็เฮ็ดไป เออเดี๋ยวสิบ่ว่าง โอ้ไปพักซะก่อนลืม โอ้เดี๋ยวกลับเดี๋ยวต้องได้กลับบ้านไปอีกนะลืมเอาแนวปูกระเบื้องมา
อยากกูที่มอไซค์ที่อยู่ในที่เขาเลย ว่า ใจเปิดบานหนักให้นวดมันมัวเสียใจคนแม่ไม่ใช่ดีเนี่ย อืม โอ้ยทีเดียว เห็นระบาดตะปู
นี่ดิกล่องมันนี่ก่อนตะปูเก่าตะปูไม่ทุกที่เป็นกล่องผมก็เห็นเก่าก็ใช้ได้
เห็นอยู่เด้ มันอยู่ข้างในนั่นแหละ
ที่ญี่ปุ่นบอก
แม่น มันอยู่ข้างใน ที่เห็นเมื่อนั้นนะ ท่านเขาบ่เก็บหนีแล้ว
ทีมงานด่วนๆนานมาเลยครับ